สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับวิธีการ search นะครับไอตัว YouTube ภาษาไทยอะครับกับทีวี LG ของแต่ละปีเลยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะทำตั้งแต่ทีวีที่เป็นซีรีส์ที่เป็น WebOS เวอร์ชัน1นะครับจนถึง เวอร์ชันตัวปี 2019 ครับก็คือผมจะเริ่มตั้งแต่เป็นซีรีส์ปี 2014 นะฮะ อย่างรุ่นนี้ก็คือจะเป็นรุ่นที่ผมทดสอบเนี่ยจะเป็น 60 LB 650T นะฮะ WebOS เวอร์ชัน1 หลายๆคนก็จะเจอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการใช้งานYouTube ผ่านเว็บบราวเซอร์นะฮะบางทีมันเริ่มใช้งานไม่ค่อยได้แล้วนะฮะคราวนี้เดี๋ยวปัญหาหนึ่งคือที่แอปมันมีข้อจำกัดอยู่นะครับก็คือแอปเนี่ยไอตัวคีย์บอร์ดเนี่ยนะครับ มัน search ภาษาไทยไม่ได้ นะครับ หลายๆคนทราบกันอยู่นะครับ trick ของแต่ละรุ่นเนี่ยมันอาจจะมีแตกต่างกันเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับตัวปี 2014 เนี่ยผมอาจจะแนะนำเป็นวิธีการ search ภาษาไทยโดยการพูดสั่ง ไปที่ไมโครโฟนของรีโมทนะครับเพราะว่าในการ cast เนี่ยผมลองดูละว่าไอตัวซีรีส์ปี 2014 เนี่ยจะมีข้อจำกัดว่าถ้าเรา cast คลิปแรกไปเนี่ยนะครับจากมือถือส่งขึ้นไปปุ๊บคลิปที่2เนี่ยมันจะส่งไม่ได้ละนะครับเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการเลยละกันนะฮะ ก็เดี๋ยวอย่างแรกนะครับ สมมติเราอยู่หน้าใดก็ได้นะครับของตัว ทีวีนะครับ ที่ Magic Remote นะครับของซีรีส์ปี 2014 บางรุ่นที่มันรองรับเนี่ยนะครับหน้าตามันจะแบบนี้นะฮะให้เรากดไปปุ่มที่เป็นรูปไมค์นะครับที่รีโมทนะครับกดรูปนี้เลย ปึ๊บมันจะมีให้เราพูด ผมจะ search คำว่า สอนคีรีอ้าวไม่ขึ้น เอาใหม่ สอนคีรีศรีประจวบ คราวนี้มันก็จะมีขึ้นเป็นคลิป YouTube ขึ้นมานะครับให้เราดูนะครับผมก็แค่คลิกเลือกไปแค่นั้นเอง ตัว ทีวีเนี่ยจะทำหน้าที่ไปค้นหาคลิป YouTube จากคำที่เราพูดไปนะครับที่ไปแสดงบนหน้าจอนะครับ เดี๋ยวรอคลิปเล่นสักครู่หนึ่ง แค่นี้ก็คือเริ่มใช้งานได้แล้วนะครับอันนี้จบไปสำหรับซีรีส์ปี 2014 นะครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลย ตัวนี้นะครับเป็นซีรีส์ปี 2015 นะครับเป็น WebOS เวอร์ชัน2WebOS เวอร์ชัน2เนี่ยก็คือทำคล้ายๆกับเวอร์ชันแรกนะครับแต่ไอตัวการ cast เนี่ยมันจะทำได้ดีกว่า ตรงที่ว่ามันสามารถ cast ไปได้ต่อเนื่องละจบคลิป 1 เราเรียงคิวได้นะครับส่วนการพูดด้วย Magic Remote ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับแต่เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการ cast แล้วกันนะครับ ว่าทำอย่างไรบ้าง อย่างแรกเนี่ยเราต้องเช็คก่อนนะฮะว่าตัวทีวีเนี่ยมีแอป YouTube ติดตั้งไว้บนทีวีเรียบร้อยหรือยังนะฮะ ถ้าเกิดมีนะครับติดตั้งไว้แล้วนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับหรือถ้าเกิดกดเข้าไปแล้วมันมีให้อัปเดตก็อัปเดตก่อนนะฮะสำหรับตัวมือถือนะครับที่เราจะ cast ขึ้นไปเนี่ยนะครับเพียงแค่เราต่ออินเทอร์เน็ตวงสัญญาณเดียวกันนะครับตัวทีวีนะครับมือถือเชื่อมต่อวงสัญญาณเดียวกันไม่ว่าจะเป็น iOS นะครับ Android ทำได้หมดนะฮะส่วนวิธีการเปิดก็คือ แค่ให้ตัว YouTube เนี่ยนะครับเราเปิดแอปจากตัวมือถืออย่างเดียวนะครับมันจะมีสัญลักษณ์ cast ตรงนี้นะครับผม แตะเลือกขึ้นมามันจะหาตัวทีวีที่อยู่ในวงสัญญาณเดียวกันนะครับผมก็แตะเลือกเป็นซีรีส์ UF นะครับที่เชื่อมต่ออยู่ตรงนี้นะฮะ จากนั้นนะครับตัวหน้าจอเนี่ยนะครับ มันก็จะลิงก์ไปที่ตัวทีวีนะครับผมจะกดเลือกคลิปวิดีโอนะครับมันก็จะมีให้เรากดเลือก นะครับเล่น หรือว่าจะสร้างเป็นคิวนะครับให้เล่นต่อไป ได้นะครับอันนี้ทีวี 2015 ทำประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับตัวทีวีซีรีส์ 2016 นะครับซีรีส์ LHUH นะครับอันนี้ไม่มีอะไรเพิ่มเติมเท่าไหร่ก็คือใช้วิธีเดียวกันกับซีรีส์ปี 2015 เลยครับตัว UF วิธีเดียวกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นทีวีซีรีส์ปี 2017 นะครับ WebOS 3.5 นะครับรุ่นที่ทดสอบเป็น 49 UJ 652T นะครับรุ่นนี้จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับคือหลักการก็คือมันทำได้เหมือนกับซีรีส์ก่อนๆก็คือว่า 1 พูดนะครับผ่าน Magic Remote เพื่อค้นหานะครับคลิป YouTube 2 Cast YouTube ได้เหมือนเดิมนะครับส่วนเพิ่มเติมขึ้นมาก็คือว่าเราสามารถพิมพ์ค้นหานะครับตัวทีวีสั่งพิมพ์ค้นหา ที่ตัวทีวีแล้วเดี๋ยวมันจะไป search หาคลิปวิดีโอบน YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตก่อนละกันว่ามันมีข้อแตกต่างอย่างไรนะฮะก็คือให้ดูอย่างแรกเลยครับที่ตัว Magic Remote นะครับรุ่นที่รองรับ Magic Remote เนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์รูปไมค์ใช่ไหมครับรุ่นก่อนๆจะเป็นรูปไมค์เฉยๆแต่รุ่นนี้จะพิเศษหน่อยมันจะมีรูปเหมือนคล้ายๆแว่นขยายนะฮะอยู่ใกล้ๆกับไอ้รูปไมค์นะครับ คราวนี้เดี๋ยวถ้าเกิดเรากดรูปไมค์หนึ่งครั้งเนี่ย มันจะให้เราพูดเหมือนตัวซีรีส์ก่อนๆเลยนะครับ ทูลทองใจ อันนี้จะเหมือนเดิมนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติเราจะ ค้นหานะครับโดยการพิมพ์นะครับโดยการพิมพ์เราเปลี่ยนจากการกด1ครั้งเนี่ยเปลี่ยนเป็นการกดค้าง คราวนี้หน้าจอมันจะโชว์คีย์บอร์ดขึ้นมาให้เราพิมพ์นะฮะ ให้เราสังเกตอย่างแรกมันอาจจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษเหมือนแอปที่เราคุ้นเคยนะแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนที่คีย์บอร์ดนี้ได้อยู่ที่ว่าเราตั้งภาษาอะไรไว้นะครับ ผมจะค้นหา เพลงครูสุรพล เรียกค้นหาจากตรงนี้เลยครับ ตัวทีวีเนี่ยจะทำหน้าที่ค้นหาคำว่าสุรพลเนี่ยนะครับจากแหล่งต่างๆที่ทีวีนะครับมีก็ถ้าเกิดอย่างตรงเนี้ยผมจะค้นหาเปิดไปที่ YouTube ก็กดเลือกได้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็นซีรีส์ปี 2017 นะครับ สำหรับซีรีส์ตัว 2018 และ 2019 เนี่ยเดี๋ยวผมจะรวบมานะครับเป็นวิธีเดียวกันไปเลยเพราะว่าไอตัวซีรีส์ปี 2018 และ 2019 เนี่ยนะครับหลักการคล้ายๆกันก็คือของเดิมว่ามันสามารถ cast YouTube จากตัวมือถือเนี่ยส่งผ่านวงสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ยส่งไปที่ตัวทีวีได้นะครับเหมือนเดิมนะฮะส่วนการ ที่ว่าเราจะพิมพ์ค้นหานะครับแบบของซีรีส์ 2017 เนี่ยอันนั้นตัดออกนะครับจะใช้เป็นการ ค้นหาด้วยเสียงเป็นหลักแทนนะครับเวลาเราจะค้นหาภาษาไทยก็คือใช้หลักเหมือนเดิมเลยครับก็คือ รุ่นก่อนนะฮะเรากดรูปไมค์หนึ่งครั้งเพื่อเป็นการค้นหากดค้างเพื่อว่าพิมพ์ค้นหาแต่ซีรีส์ 2018 2019 เนี่ยมันจะปรับกลับมาที่ว่าเป็นการกดรูปไมค์ค้างเป็นการค้นหานะครับอย่างผมจะค้นหาคำนี้ ไพวันลูกเพชร ตัวเครื่องมันก็จะทำการค้นหาจากการพูดของเราเป็นภาษาไทยแทนนะครับส่วนถ้าเกิดเรากดรูปไมค์ครั้งเดียวเนี่ยมันจะไม่ค้นหาให้มันจะเป็นแค่คำแนะนำเฉยๆนะครับยังไงก็ลองทำกันดูก่อนแล้วกันนะอย่างที่ทราบกันนะครับช่วงนี้มันมีปัญหาเรื่องการใช้งานไอตัว YouTube ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ที่ว่ามันโหลดไม่ค่อยขึ้นมันใช้งานไม่ค่อยได้แต่ว่าข้อดีของเว็บเบราว์เซอร์มันสามารถเปลี่ยนภาษาแป้นพิมพ์อะไรได้นะครับแต่เลยทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อแนะนำแล้วกันนะครับว่าในกรณีที่ว่าถ้าเว็บเบราว์เซอร์มันใช้ไม่ได้แล้วเนี่ยนะครับเราใช้งานผ่านแอปอย่างไรได้บ้างที่เราจะค้นหาคลิปวิดีโอที่เป็นภาษาไทยได้นะครับยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะฝากช่อง oat amma ไว้ด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้มีเพจ Facebook ชื่อ อัมมาทีวีนะครับอัมมาทีวีนะครับเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม